สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะที่รับชมช่อง YouTube รู้ทันรู้ทุกเรื่องทันข่าวสวัสดิการแห่งรัฐนะคะวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะเปิดคลิปมาก็ได้เจอหน้ากันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามทางช่องรู้ทันรู้ทุกเรื่องทันข่าวสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแล้วก็สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะคะก็ต้องขอขอบคุณเช่นกันนะคะที่ทำให้ช่องได้ดำเนินการเดินทางมาถึงวันนี้นะคะและต่อไปนี้ก็จะได้ออกมาเปิดหน้านะคะให้ทุกคนได้เห็นกันในทุกๆคลิปนะคะวันนี้นะคะเลยจะนำข่าวสารดีๆนะคะมาบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะแต่เช่นเคยนะคะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะใครที่ยังไม่เคยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องเลยนะคะก็อย่าลืมกดติดตามทางช่องด้วยนะคะและที่สำคัญเลยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่องค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวมาฟังข่าวกันเลยนะคะข่าวนี้นะคะก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับกลุ่มเปราะบางนะคะทางสธ.นะคะก็ได้โอนเบี้ยก้อนสุดท้ายทิ้งทวนรัฐบาลลุงตู่นะคะก็จะโอน3เดือนรวดเลยนะคะก็ตั้งแต่ของเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยายนนะคะเงินที่ใช้ในการโอนนะคะทั้งหมดก็จะอยู่ทั้งสิ้นนะคะ 2.3 หมื่นล้านบาทนะคะซึ่งตอนนี้นะคะเงินอยู่ที่อปท.เรียบร้อยแล้วนะคะพอถึงวันนะคะอปท.ก็จะมอบหมายให้กับกรมบัญชีกลางนะคะโอนเงินให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนั่นเองนะคะ แต่หลังจากเดือนกันยายนเป็นต้นไปนะคะก็จะต้องมารอลุ้นกันอีกว่าเดือนตุลาจนถึงเดือนธันวาเนี่ย พอช่วงนั้นนะคะจะเป็นช่วงที่เปลี่ยนถ่ายรัฐบาลนะคะก็จะต้องมาดูกันว่าหลังจากที่เปลี่ยนรัฐบาลแล้วนะคะงบประมาณนี้จะจัดสรรขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะกลุ่มเปราะบางได้เร็วแค่ไหนนะคะซึ่งทุกท่านก็ทราบกันอยู่นะคะว่าตอนนี้นะคะก็ยังมีปัญหาในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหลังที่จัดตั้งรัฐบาลแล้วนะคะก็ต้องมารอเวลากันอีกทีนึงนะคะเพื่อที่จะรองบประมาณเพื่อที่จะมาทำให้กับกลุ่มเปราะบางนั่นเองนะคะก็ซึ่งคาดว่าก็น่าจะเป็นในปี 2567 นะคะ ข่าวนี้นะคะก็มาจากผู้จัดการออนไลน์นะคะ งวดสุดท้ายรัฐบาลลุงแล้วนะจ๊ะโอนเงิน3เดือนรวดเบี้ยยังชีพคนชราคนพิการและก็เอสนะคะเป็นงบประมาณของปี 2566 ไตรมาสสุดท้าย 1.8 หมื่นล้าน หลังจ่ายแล้วครบ4งวด 5.1 หมื่นล้านเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะเฉพาะตรงนี้นะคะเป็นเบี้ยผู้สูงอายุลง 7,547 อปท.เป้าหมาย 9.2 ล้านรายนะคะ เบี้ยยังชีพคนพิการแล้วก็ผู้ป่วยเอสนะคะให้กับ 7,540 อปท.นะคะ เป้าหมาย 1.8 ล้านคนและ 90,000 คนนะคะ เมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ มีรายงานจากกระทรวงมหาดไทยนะคะ เปิดเผยว่าเมื่อเร็วๆนี้นะคะ นายสิริพันธ์ศรีกงพลี รองอธิบดีปฏิบัติราชการแทน อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นหรือสธ.นะคะ ลงนามในหนังสือด่วน แจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.นะคะ ผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อแจ้งการโอนเงินจัดสรรงบประมาณรายจ่ายปี 2566 เงินอุดหนุนทั่วไป ประจำปีงบประมาณปี 2566 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพคนพิการ และเบี้ยผู้ป่วยเอดส์นะคะ งวดที่ 4 3 เดือนรวดเลยนะคะ เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยายน 2566 นั่นเองนะคะ รวมวงเงินนะคะ 18,654 ล้าน 848,200 บาทนะคะ ประกอบด้วยเงินอุดหนุนนะคะ โครงการสร้างหลักประกันรายได้แก่ผู้สูงอายุก็คือเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ ให้กับ 7,547 อปท.เป้าหมายนะคะ 9,213,375 ราย วงเงินรวมนะคะ 18,098 ล้าน 50,200 บาทนะคะ แล้วก็เงินอุดหนุนโครงการสนับสนุนการเสริมสร้างสวัสดิการทางสังคม ให้แก่ผู้พิการหรือทุพพลภาพนะคะ ก็เป็นเบี้ยยังชีพของคนพิการนั่นเองนะคะ ให้กับ 7,540 อปท.นะคะ เป้าหมายก็จะอยู่ที่ 1,800,000 นะคะ 2,830 รายนะคะ แล้วก็วงเงินรวมนะคะอยู่ที่ 4,377 ล้าน 477,600 บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็เงินอุดหนุนโครงการสนับสนุนการจัดการสวัสดิการทางสังคม แก่ผู้ด้อยโอกาสนะคะ หรือเป็นเบี้ยยังชีพของผู้ป่วยเอดส์นั่นเองนะคะ ให้กับ 7,540 อปท.เป้าหมาย 79,510 รายนะคะ วงเงินรวม 119,320,400 บาทนะคะสำหรับเงินอุดหนุนทั่วไปทั้ง 3 รายการนะคะ กรมบัญชีกลางจะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบจ่ายเงินเบี้ยยังชีพนะคะ โดยตรงเลยแทนอปท.นะคะ ก็คือว่า เงินนะคะตอนนี้อยู่ที่อปท.แล้วอปท.ก็จะมอบหมายให้กับกรมบัญชีกลางโอนเงินให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางก็คือสำหรับเด็กนะคะ ผู้พิการนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยเอดส์นะคะ โดยได้ซักซ้อมแนวทางการตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะคะ 2566 เงินอุดหนุนทั่วไป เงินอุดหนุนสำหรับโครงการทั้ง 3 รายการแล้ว ทั้งนี้นะคะ เฉพาะเบี้ยผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ 2566 ถูกจัดสรรในงวดที่ 3 นะคะ เดือนมีนาคม 17,600 นะคะ ล้านบาทนะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ 2566 นี้นะคะ ได้จัดสรรให้ผู้สูงอายุนะคะ 8,685,479 รายนะคะ วงเงินก็จะอยู่ที่ 286 ล้านนะคะ 139,600 บาทนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมของเดือนมิถุนายนนะคะ อยู่ที่วงเงิน 895,500 บาทใน 43 จังหวัดนะคะ ก็จะมีเด็กนะคะ ผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ผู้พิการนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยเอดส์นะคะ ที่จะได้รับ 3 งวดติดกันเลยนะคะ ส่วนในรัฐบาลใหม่ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็อย่าลืมกดติดตามทางช่องไว้นะคะ เพราะว่าถ้ามีข่าวอัปเดตนะคะ มีข่าวสารอัปเดตอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเรื่องอื่นที่ทุกท่านอยากทราบนะคะ ก็เดี๋ยวทางช่องนะคะ ก็จะหาข่าวมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีข่าวสารดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ